ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้มาเจอกับช่องน้องต๊อกแต๊กอีกนะคะ ต๊อกแต๊กทำอะไรนั่นกินกล้วยปะลูก น้องกินกล้วยนะคะ เอ้ยเอ้ย เดินกลับมาแล้วนะคะ เดินกลับมาแล้ว รู้สึกจะมืดหน่อยวันนี้
สวัสดีค่ะก่อนแบง แบงสวัสดีค่ะก่อน
รู้สึกจะมืดมืดนะคะวันนี้
แบงสวัสดีค่ะก่อนแล้ว
กลับมาจากเดินเล่น
สวัสดีค่ะหน่อย
ค่ำไปหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเสียด้วย
ไหน โอ้เสียง เป็นเสียงเขาบดหญ้าให้วัวฝั่งนู้นนะคะ
น้ำหวาน
ตอกแต๊ก นู่นของน้ำหวานเอาไปให้น้ำหวานด้วยโอ้ยมืดหมดเลย
ขอบคุณค่าก่อน ป้าจะดังด้วย
ยังไม่อิ่มบ่ ฮะ เป็นเครือแล้วเด้ ตอกแต๊กนี่เป็นเครือแล้วนะคะกิน ตั้งแต่ออกเดินแล้วกลับมาถึงบ้านมากินต่ออีก เมื่อไหร่หนูจะอิ่มเนาะ เวลาไหนคือเวลาอิ่มเนาะ เวลานอนเท่านั้นนะคะคือเวลาที่ไม่กินก็คือเวลานอน นอกนั้นนะกินได้ทั้งวัน
ขอบคุณค่าก่อน
ดู
เสียงดังๆด้วย
หมดแล้วบ่หมดแล้วบ่ให้ตอกแตกด้วยให้ตอกแตกด้วยสวัสดีค่ะหน่อย
ตอกแตกตอกแตกตอกแตกอาปาก
ตอกแตกอาปากอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ ไม่ต้องปอกเปลือกแล้วนะคะ ตามแล้วตามแล้ว ตามตาไปแล้ว ตามตาไปแล้ว หมูน้อย เพิ่งกลับมาจากเดินแล้วก็อาบน้ำมากินกล้วยนะคะกินกล้วยต่อ
ขอบคุณค่า ดัง เสียงดัง
โอ้ยเสียงดังฟังชัดมากนะคะ
ตอกแตกขอบคุณค่าก่อน
ตอกแตกขอบคุณเป็นไหมขอบคุณเป็นไหมเอาฝั่งนู้นไปให้พี่น้ำหวานด้วย
จ้ะ หมดแล้ว หมดแล้ว
แบ่งพี่น้ำหวานกินด้วยนะคะ ตอกแตกไม่ยอมนะคะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมตอกแตก ให้พี่น้ำหวานกินด้วยนะตามตาไปแล้วไม่ยอมเอ้าไล่ตาแล้ว <laughs> ไล่ตามาให้เอากล้วยมาให้พี่น้ำหวาน
ก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะเสียด้วย
อันนี้น้ำหวานนะคะ อย่าชนยายเด้อ เดี๋ยวตาเอามาให้กินมาฟังนี่เร็ว ไปป้อนตรงนั้นเดี๋ยวก็กระโดดคอกอีก นี่ต๊อกแต๊กเอาไม่ยอมให้พี่น้ำหวานกินด้วยเลย แบ่งกันแบ่งกันนะคะแบ่ง นี่คือของน้ำหวานจะมืดหน่อยนะคะวันนี้กลับมาจากเดิน
หวานสวัสดีค่ะก่อน
รู้สึกว่าจะค่ำหน่อย นี่ กินกล้วยกินกล้วย ต๊อกแต๊กเนี่ยไม่ยอมให้ใคร กิน มั่งเลยเนาะ แบ่งให้พี่น้ำหวานกินด้วยวะสงสัยอิ่มแล้วมั้ง อิ่มแล้วบ่ลูก อิ่มแล้วสงสัยอิ่มแล้วแหละ
ตายแล้วขอบคุณค่าก่อนหวาน
ขอบคุณค่าก่อนโอ้ยส่งเสียงปูก หมดแล้วไป แล้วนะคะ อีกกระดือ เสียงบดหญ้าให้วัวนะคะฝั่งโน้นจะเสียงดังมาก อืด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 หมดแล้ว หมดแล้วขี้ดื้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่ อันนี้กินแค่นี้ก่อน2 เครือแล้วนะคะ2 เครือ2 เครือครึ่งนะคะ เราพาน้องต๊อกแต๊กเดินแล้วกลับมาถึงบ้านแล้ว เลยให้รางวัลเขาหน่อยมากินอยู่บ้านอีก ขี้ดื้อเอ้ย เยอะมาเล่นทรายเร็ว มาเล่นทรายเยอะไป เล่นทรายเยอะ กินแล้วไปอ้อนแม่นะคะอ้อนแม่มาเล่นฟุตบอลกับตาอีกเยอะเยอะเยอะ ออกกำลังกายเดินแล้วเมื่อกี้ ยายออกก่อนเด้อ ยายออกก่อน มาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วนู่นนู่น ฟุตบอลไปนู่นแล้ว ไหนอยู่ตรงไหน
ถือจีนะ โยม
โอ้แตกหักเลยหักเลยอ่ะอ่ะเอาได้ไหม เอาได้ไหมอ่ะ อ่ะเอาได้ไหม เอาได้ไหม อ่ะยายเอาให้ อึ๊บ อึ๊บโอ้ ไหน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 อ่ะนี่นี่นี่อึ๊บไปแล้วไปแล้วนะคะ เตะนี่เตะไม่ได้ปลาในปลาใส่ใครนะ ไปแล้วไปแล้ว มีลูกสีเหลืองกับลูกลายนู่นนะคะที่ทน อยู่ได้นานหน่อย ตอกแตกไม่ได้เหนื่อยนะยายเหนื่อยกว่าตอกแตกอีก <laughs> โง่ เบรกไม่อยู่เบรกไม่ทัน ชนแม่อย่างแรงเลยแต๊ก นี่ฝั่งนี้แต๊กแต๊ก เล่นกับตา เล่นกับตาอ่ะ เหยียบเหยียบเหยียบ เข้าไปเร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วถอยถอยเอาหลักก่อน ตั้งหลักก่อนอ่ะ ตาเตะมาแล้วนะคะ ตาเตะมาแล้ว มาแล้ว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 ใครจะแรงดิ ตาตาตาสวย ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อเอ้ยเอ้ย ระวัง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 นะคะระวังระวัง ระวัง อ๊บโอ้ยดังสปลันเลย โอ้โห อะไรก็เอาตอกแตกไม่อยู่นะคะตอนนี้ ดังลั่นเลยโอ้ยถอยหลัง ตาเอ้ย ตาระวังหน่อยเด้อตา แตกไม่ได้เอาตาแตกเอาแต่ฟุตบอลแหละ แต่กลัวจะพลาดไปถูกตา ไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ย เดี๋ยวล่วงไปฝั่งนู้นเด้อ ไปแล้วไปแล้ว เอาไปเก็บเองด้วยนะคะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ มาแล้วตาเลี้ยงฟุตบอลมาแล้วนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ลูกฟุตบอลโดนนี่ไม่เท่าไหร่นะคะถ้าตัวตอกแตกไปโดนนี่ ไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึงเลย ตาเอ้ยระวังเด้อ ไม่ใช่เล่นๆนะ อึบดี นั่นนั่นจะวิ่งตะเลิดไปหาคนนะ ไม่ใช่วิ่งไปหาฟุตบอลนะวิ่งไปเอาคน เอ๊ะแบ่งไหน กินไปวะ เลี้ยงมาแล้วนะคะเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงมาแล้วอึบ เอ้ย โอ้ยเตะพลาด เตะพลาดเตะพลาด พลาดพลาดพลาด อี ไหนไหนลูกฟุตบอล ไหนลูกฟุตบอล เออตาออกว่ะ เอ้ยขาหลังก็ได้นะคะขาหลังก็ได้ไปแล้ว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 เอียลูกฟุตบอลโอ้ลื่นลื่นลื่นว้ายล้มแล้วโอ้นักเตะหญิงของเราล้มแล้วนะคะ เออมาทางนี้ ตะเลิด เออตะเลิด ไปแล้ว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 เลี้ยงฟุตบอลมาแล้วนะคะโอ้ยเข้าโกไปแล้วนุ่น มาแล้วเอาแค่นี้แหละเนาะ สวัสดีค่ะ แค่นี้แหละน้องต๊อกแต๊กเหนื่อยแล้วกินกล้วยได้พลังเล่นฟุตบอล พรุ่งนี้ค่อยกินต่อเนาะลูกเนาะ นะ พรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่แค่นี้แหละเหนื่อยแล้วค่ำแล้วเนาะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องช่องน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ ไหนไหนไม่ยอมหยุด ค่ะสวัสดีค่ะ